สวัสดีครับนะ <laughs> ตอนนี้มันกำลังหาพี่หาเพื่อนหาพวกแล้วนะ โอ้ ไปเม้นช่องป้าใช่ไหม เหนื่อยไหมพี่ใช่ไหม โอ้ พี่น้อง FC อ้าว เขาสิบ่อึ้งพุ้นบ่ครับ พี่น้องบัดนี้ เออ ลาวสิบ่ตกใจพุ้นติ อ้าว น้องกูเปลี่ยนไป <laughs> ไหลเปลี่ยนไป โอ้ ตายนะครับ FC สิไปขอความช่วยเหลือจากพี่บ่บัดนี้ เออ ให้เอื้อยมาตัดสินนำบ่บาดนี้ อ้าว ตายแล้วนะ แนวนี้ล่ะมึงนะ บ่ถืกกับไผนะครับ FC นะ เออ นะ นะครับ ไม่ถูกกับใคร ทะเลาะไปหมดทั่วทีปทั่วแดนมึงนะ นิสัยของมึงไม่เคยเปลี่ยนเลยไหลเอ้ยนะ มึงหัดเป็นผู้ใหญ่บ้างนะ เออ เพราะอะไรไปฝั่งนู้นไม่ได้เด้บัดนี้ เจ้าภาพไม่เอาเด้บัดนี้ ไม่เอาน้องเด้บัดนี้ เอาอียานบาดนี้นะ สิ่งที่สำคัญคือมันไม่พอใจอียาน ที่เจ้าภาพนี่ไปเม้นให้กำลังใจอียานบัดนี้ มันก็เลยมาน้อยอกน้อยใจนะครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย กูเฮ็ดมา ซอยมาตั้งแต่ต้นจนจบ ก็บ่เห็นความสำคัญกูจักเม็ดผัดบาทนะครับ FC นะ เออ <laughs> กูซอยมาแต่ต้นจนจบ บ่เห็นความสำคัญกูพอเม็ดนะ เออ นะครับ พาไปนั่น พาไปนี่ พาไปซื้อกับข้าว มาในงานศพ มาไปซื้อนั่นซื้อนี่ไป โอ้ย นะครับ FC วิ่งไปนั่นไปนี่ มีแต่รถกู กูเติมน้ำมัน ไม่ได้ขอนั่นขอนี่ เสียเวล่ำเวลา ค่าสึกลงสึกหรอไม่เคยจ่าย ปัดว่านะ FC นะ อียานเป็นใคร มึงมาช่วยหรือเปล่า เออ มีแต่พี่แต่น้องนี่แหละช่วยว่านะครับ FC นะ เออ <laughs> โอ้ย นะครับ FC เนาะ โอ้ เว้าไม่อยู่กับร่องกับรอยเลย มึงเหมือนเด็กเลยนะ แม่นบ่พี่น้อง FC เหมือนเด็กน้อยเว้านะ มึงเว้านี่นะ นะครับ นะ ตอนนี้ก็น่าจะปรึกษาหารือกันแล้วแหละนะพี่น้อง FC นะ ส่วนทางเจ้าภาพเนี่ยเขาเป็นมวยกว่าหลายเอ้ย เขามวยเขาเป็นกว่ามึง เห็นบ่ เขาฮ้องเขาไห้ เขาอยากให้คนสงสารเขานั่นนะ เขาเป็นเด้อนะ เออ นะครับ ในเมื่อ FC เห็นน้ำอกน้ำตาแล้ว จู้ๆ เพราะว่า FC กันนะ อย่าท้ออย่าอะไรนะ <laughs> เออ สู้ๆ นะครับ FC นั่นเขาเฮ็ดเป็นนะ เออ นะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง FC นะ แต่นะครับในช่วงเวลาในขณะนั้นเนาะ ที่เขามาเข้ามาหาใช่ไหม ทั้งพ่อทั้งน้องทั้งอะไรนะครับ พี่น้องที่เข้ามาเนาะ ผมก็ได้เห็นเนาะ ป้านะครับพี่น้องเนาะ ก็ยื่นมือนะครับ ยื่นมือรับน้องนะครับ พี่น้อง FC เนาะ อยากให้น้องมีรายได้นะ ไม่ได้ทิ้งไม่ได้อะไรน้องเนาะ แต่น้องเป็นแบบนี้พี่น้อง FC นะ นะครับ ก็เลยปล่อยไปนะครับเนาะ พ่อก็เป็นแบบนี้ก็เลยปล่อยไปนะ เขาก็เต็มที่แล้วล่ะกับครอบครัวนะ สำหรับความคิดของผมนะ ลุงนี่ก็ออกมาระบายความในใจ เพราะอะไร แกไม่มีที่ระบาย เหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบครับพี่น้องเข้าใจไหม โอ้ ช่างตั้มเอ้ย น้องเพิ่นกะเข้ามาหามื้อนี้นะ จักข่อยละว่าแนวใดล่ะ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเขา ลาวก็ว่าได้นี่นะพี่น้อง FC นะ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเขา ลาวว่านะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะลุงเอ้ย ข้อยก็บ่จักคำเว้านำเพิ่นว่า <laughs> บ่จักคำเว้านำซุเจ้าแล้วว่า อดเอาว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะว่า พี่น้องไผพี่น้องมันว่า ลาวก็ว่านี่แหละนะ พออะไรลุงก็ชอบจะ แล้วแกก็จะระบายแหละพี่น้อง FC นะ ใช่ไหม อยากระบายว่า หมายความว่าอะไร ป้าก็อะไร น้องใช่ไหม น้อง อันนั้นก็พ่อ อันนี้ก็น้องแม่นะครับ ครอบครัวใช่ไหม อันนี้ก็ผัว บาดนี้จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ FC นะ ไม่รู้จะทำยังไงนะ นะ อ่ะ ช่วยไปนะครับเนาะ อยากให้มีรายได้เนี่ย เอามานะ เอามาอยู่ด้วยบาดนี้ บัดเป็นแนวนั้นซะนะ จักจะว่าจั่งใดนะพี่น้อง FC นะ นะครับ มาก็อยากให้มีรายได้นั่นแหละพี่น้อง FC นะ เขาก็ไม่ได้ใจแคบใจดำนะพี่น้อง FC นะ สำหรับตัวป้านะ ก็ทำดีที่สุดแล้วผมว่านะ ทำกับครอบครัวนะ ส่วนลุงก็แกก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เมียนะพี่น้อง ก็แล้วแต่เมียนะ กับพี่น้องเพิ่น เราก็ว่านะ เฮาก็คือใจเขาใจเฮา เราก็ว่าไปสินะ เอาแล้วแต่ป้าดอก เราว่านะ นะครับ ที่ตอนเข้ามาใหม่ๆ ตอนเข้ามาแรกๆ นะ ลุงก็เดินมาเล่นกับผมนี่แหละนะ ก็จักลาวสิไประบายนำไผนะพี่น้อง FC เนาะ ไประบายกับยูทูบเบอร์ก็บ่เข้าใจนะ ไม่เหมือนคนในพื้นที่ได้บาดนี้นะ บ่เหมือนคนในพื้นที่ได้ ปะนี้เข้าใจกันเนาะ เคยอยู่ เคยคุยกัน เคยอะไรเนาะ บางครั้งแกอยากระบายแกก็มาเดินเล่นมาคุยด้วยนะพี่น้อง เมื่อก่อนเนาะ นะครับ ตั้งแต่ผมยังไม่ได้ทำดูยูทูบซ้ำนะครับ พี่น้อง FC เนาะ ก็ย่างมาเล่นนำนะ เป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็พูดให้ฟังหมดแหละพี่น้องเนาะ ผมก็รู้ว่ามันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น เพราะอะไร เราอยู่ในพื้นที่ มันก็ปอกปอกแป๊กแป๊กกันมาเลยแหละพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ แต่ข้อยว่าจังใดมันก็ถือว่าเป็นประเพณีเพิ่นน่ะนะ คือผมว่าล่ะ เจ้าแบบไปตกใจเนี่ยนั่นน่ะ แต่ FC น่ะไปตกใจ บัดนี้ข้อยบ่ได้ตกอกตกใจ แล้วก็เป็นประเพณีเขาก็ นะก็ถืกเดียวนะก็ดีเดียวแนวนั้นล่ะครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นประเพณีเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ เจ้าอย่าไปตื่นตระหนกอกกระต่ายนะครับพี่น้อง FC นะ หรือมีอะไรก็ให้เขาสะกัน ให้เขาแฉกันออกมานะครับเนาะ แล้วจะได้รู้เองนั่นแหละพี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ เขาจะได้ฮู้จักเองนะ ว่าอะไรมันเป็นอะไรนะ ก็ออกมาทวงกันแล้วนะครับพี่น้องเนาะ จักกรรมจักเวรหยังล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวความจริงก็จะออกมาหมดนะพี่น้อง FC เนาะ ถ้ากูบ่เปิดรับบริจาคให้มึง มึงสิได้บ่ พัดว่า โอ้ย ตายแล้วนะครับ FC นะ นะ มันก็แม่นความมันอยู่ อันนั้นก็นะ อียานอยู่ไสบาดนี่ สิ่งที่มันพูดถูกมันก็พูดถูกอยู่ แต่มึงต้องแยกแยะให้มันออกไหลนะ ส่วนดีมันก็มีอยู่นะ ส่วนดีมันก็มีอยู่นะ พี่น้อง FC นะ บอกไหลนะ แต่มึงทำแบบนี้ เอาคลิปออกมาแบบนี้เนี่ย กูว่ามันไม่ดี มันไม่ถูกนะ กูอยากแนะนำมึงนะ กูอยากแนะนำมึง มันซ้ำมึงฆ่าตัวเองนะ นะ นี่ มันเสียม FC แหละ มันเสียม FC แหละ นั่นน่ะ นั่นละนะครับ พี่น้อง FC นะ ความสงสารจะไปตกกับเจ้าภาพผู้ใดบัดนี้ เขาเป็นเด้ออะไรนะ เขาน้ำหูน้ำตาออกไหลยาวๆ นะ นั่น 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 เขาจะว่ามึงเหี้ย มึงเลว มึงไม่ดีได้นั่นน่ะ นะ <coughs> เขาจะพูดว่ามึงไม่ดีได้บาดนี้ เขาจะมองไปนั้น มึงต้องเป็นมวยกว่านี้หลายเอ้ยนะ มึงอย่าเอานิสัยนี่เด็กน้อยมาทำนะ ส่วนดีมึงก็มีอยู่หลายนะ ที่มึงช่วยกันช่วยงานเขานะ ถ้าเขาไม่เห็นก็ช่างเขาเถอะหลายนะ มึงจะไปคิดอะไรมากมายนะ เทวดาฟ้าดินเขาก็ดูอยู่ คนในหมู่บ้านเขาก็ดูอยู่ เขาก็เห็นอยู่ว่าใครทำไม่ทำ มึงก็รู้อยู่แก่ใจมึงอยู่แล้วว่าใครทำไม่ทำนะ ว่าไผเฮ็ดบ่เฮ็ดนะ ตามึงก็มีนะ ใช่ไหม ว่าใครทำอะไรไม่ทำ ใครช่วยอะไรไม่ช่วยนะ มึงก็เบิ่งเอาแหละ แม่นบ่ มึงก็กึ๊ดส่ำนั่นล่ะนะ มึงว่าจั่งใดบาดนี้ มึงก็ยังออกมาพูดอยู่เด้ พ่อแม่เขาบ่ไปหาก็ย้อนหยัง มึงก็เว้าอยู่เด้ เออ มึงก็ยังมาพูดอยู่ พอทะเลาะกันเนี่ย มึงจะมาพูดยังไงบาดนี้นะ เออ มึงก็พูดให้มันดีแหละบัดนี้นะ เออ มึงจะพูดพลิกไปพลิกมามันไม่ได้นะ มันขาดความเชื่อมั่น ขาดความเชื่อถือนะ มันไม่ใช่เด็กนั่นไหลนะ เออ บ่แม่นเด็กน้อยนะ ไม่ใช่เอาแก่ใจ เอา มันไม่ได้ มันต้องพูดตามหลักความเป็นจริง ไม่ใช่ใส่สีตีไข่นะ จริงอยู่ พ่อแม่รักมึง เข้าข้างมึง เข้าข้างมึง เห็นบ่บัดนี้ พ่อพระเอกกับแม่นางเอกนี่ เคยที่จะฟ้องจะร้องมึงไหม เออ เขาดีกับมึงขนาดไหนนะ เขาไม่ได้สนอกสนใจสิ่งที่มึงพูดเลย พอมึงมาพูดให้เจ้าภาพเป็นยังไง บ่พอสองมื้อครับ <laughs> พี่น้อง FC เขาสิฟ้องหัวเพิ่นนะครับ เขาสิแจกซองขาวเพิ่นครับ บัดนี้นะ เออ เขาบ่ได้เห็นเป็นพี่เป็นน้อง มันต่างกันนะ ไหลนะ จิตใจนี่มึงดูใจเลย ออกมาจากแต่รูเดียวกันมันก็แม่นอยู่ เออ พี่สาวคนโตมึงเป็นยังไง พี่สาวคนรองเป็นยังไงนะ มึงก็ดูเอาแค่นั้นแหละ <coughs> เขายังพูดกับกูด้วยซ้ำว่า เอ้า ให้มันพูดไป ให้มันมีรายได้ ให้มันมีเงินจ่ายค่างวดรถ นั่นน่ะ มึงดีส่ำใดเอื้อยมึง กับพี่เขยมึง พี่เขยมึงก็พูด ให้มันเว้าไปโลดช่างตั้มเอ้ย ให้มันได้มีเงินค่าจ่ายค่างวดรถซะ ละว่า มันเว้าโลด มันสิเว้าจั่งใดกะ ละว่านะ พี่น้อง FC นะ พอไปอีกกะนะ เขาไม่ได้จะฟ้องจะร้องอะไรหรอกพี่น้อง FC นะ เขายังอดยังทนได้ เขายังมีน้ำอดน้ำทนนะพี่น้อง FC อันนี้บ่พอสองมื้อครับ <laughs> เออ บ่พอสองมื้อครับ พี่น้อง FC เอาคลิปออกมาเอาแล้วนะพี่น้อง FC นะ อันที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายเพิ่นก็ออกมาเว้าเลยเด้ครับ เช้านี้ครับ <laughs> ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายครับ อันนั้นก็หิวพอหิว อันนั้นก็พอนั่นครับ พี่น้อง FC นะ ออกมาเว้าทันควันเลยนะครับ พี่น้อง FC งับทันทีเลยนะ เจ้าภาพไฟเขียวแล้วนะว่า <laughs> โอ้ตายนะครับ FC นะ อันนั้นก็งับกลับเลยนะ เออ นะครับ FC งับกลับเลยนะ เออ นะ กลับเลยนะ งับเลยนะ พี่น้อง FC นะ มันเป็นที่ปรึกษานะครับ ทางด้านกฎหมายนะ เออ นะ พอสองมื้อหลาย เออ มึงคิดเอามื้อนั่นน่ะนะ มึงด่าพี่คนโตกับพี่เขยมึง 3 ปีแม่น 3 ปีมึงแม่นบ่มึงพูดนะ เออนะ เขาฟ้องเขาจะเคยจะฟ้องมึงบ่ฮะนะ มึงลองเปรียบเทียบดูบัดนี้ เออเขาบ่ได้เห็นหัวมึงหลายนั่นน่ะเขายองหัวมึงเลยนะนั่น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  เออ เป็นไดบาดนี้หำนะอย่าแสดงบาดนี้นะ เออมึงก็เบิ่งหนูบาดนี้ไผจริงใจกับมึงบาดนี้นะ เขาไม่อยากหัวซากับมึงพ่อพระเอกกับแม่นางเอกนะปล่อยมึงเว้าไปโลดเขาว่านะ เออนะ นี่ละนะ